ครับสวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุขคนสมองสุบอนครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งเอางัวอยู่นายนุฟาร์ม วันนี้น่าจะมีอยู่ทั้งหมด13 12 13เบอร์นะพี่น้อง วันนี้ทองแก่ๆครับมีแต่งัวทองแก่ๆครับราคาเบาๆ แม่ลูก12 13มีโคมหนึ่งนะพี่น้องเนาะนี่ แม่ยังสิครับนี่ ครับราคาสิเป็นได้สิพาเบิ่งครับการรับประกันครับ 3A บวกครับอยู่นี่ เดือนหนึ่งมีใบซื้อขายมีใบรับประกันด้วยครับเด้อ การส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องหลายท่านหลายคนถามเข้ามาว่าภาคอื่นส่งบ่ภาคอื่นก็ส่งครับ ภาคอื่นก็ส่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่งให้ทุกภาคทั่ว ประเทศไทยครับแต่ว่าฟรีอยู่ภาคอีสานนะครับเนาะ ส่วนทางไกลก็ออกค่ารถซอยกันคุยกันมาได้เนาะครับเนาะ พี่น้องอยากได้งัวเหมาคอกครับท้องแก่ๆกันทุกตัวครับคอกไม้ฟาร์มไม้ครับอยากได้งัว ราคาเบาๆครับนี่ราคาถูกๆครับมาเบิ่งเอาอยู่นำนายนุฟาร์มนะครับเด้อ เรื่องเงินทองครับ ส่งเก็บเงินกันอยู่ที่ปลายทางเด้อพี่น้อง พี่น้องซื้อแล้วครับ มันตรงในรูปบ่ครับเนี่ยจังแม่นี่ครับมันตรงบ่ความสูงถึงบ่ วัดเบิ่งซะก่อนครับนี่ ขัน อย่าเพิ่มรับงัวครับขันมีปัญหาหยังส่งงัวกลับครับ นี่ครับนายโนฟาร์มการรับประกันเพิ่นนะครับเด้อ 3A บวกแน่นอนครับเก็บเงินปลายทางครับพี่น้อง งัวบ่ตรง ปกยาเอาครับนี่ บัดนี้กสิพาพี่น้องไล่เบิ่ง ราคาแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับนายโนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มีงัวมาฝากหลายหลายพี่น้อง <laughs> 10กว่าตัวครับ <laughs> 10กว่าตัว
โอ้
มื้อนี้มีแต่แม่ม่านครับ ท้องแก่ๆผู้ใด อยากซื้องัวไปกินน้องด้วยครับ นี่ชุดนี้หลายตัวครับผมออกใส่ปีใหม่นี่ก็มีครับ
ครับ
ครับผม
การรับประกันมีใบให้
ครับมีใบซื้อขาย
ส่งฟรี
จะส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับเก็บเงิน
พี่น้องหลายคนถามว่าภาคอื่นส่งบ่พะนะ
ปลายทางครับ ภาคอื่นก็ส่งคือกันครับ
ส่ง ต่างประเทศก็ส่งนะครับเด้อ
ครับผมต่างประเทศก็ส่งครับ
พี่น้องทางสปป.ลาว
แม่นครับ
ทางกัมพูชาทางเมียนมาทางพม่าเนาะ
ครับผม ครับ
ส่งให้ได้ครับส่งให้กันทั่วประเทศไทยเลยครับ
ส่งให้ครับผม ครับผม
มื้อนี้ก็สิไล่กันตัวใดก่อนครับมื้อนี้
นี่ครับเอาแม่สาวนี่ครับ
อ้าวแม่สาวเนาะทีเนาะ
ครับ
แม่นลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นว่าลูกพริกแดงครับบ่มีใบดอกครับ
โอ้สวยเด้ครับเบิ่งจากเนื้อหนังมังสานี่ คุณนะครับพี่น้องเดี๋ยวจื้อครึ่งได้ไหมนี่คุณเชื่องดี
ครับผม
สูงหลายไปเลยครับ
140มี140ครับตัวนี้
มี140เนาะเป็นงัว
แม่นครับ
สาวพร้อมผสมเนาะนี่ครับบายได้เด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นแล้วเที่ยนึงครับผม
นี่บายได้ ขึ้นแล้วทีหนึ่งสีแดงจึงคืงเลยพี่น้อง
ครับ ครับผม
ข้อหน้าหนาย่นย่นเล็บคอดี เบื้องน้ำแต่น้ำลางย้อนโอนโตนนมน้อยๆเลี้ยวๆ
ครับหูเชื่องดีหนังค่อย
เครื่องดำค้นหางสวย
ครับผม
โอ้หนังหนาดีราคาเปิดร้านนะครับเบอร์หนึ่ง
25,500ครับ
นี่เป็นไงพี่น้อง 25,500 ครับ
ครับคือพี่น้องบ่ต้องรอรอบนะครับคือหมายถึงว่าถึงขึ้นบัดนี้คือผสมเลย
เออ
มันขึ้นมาแล้วครับ
บ่ต้องไปรอบไปอีก
บ่ต้องรอไปอีกครับ
พอขึ้นมาแล้วรอบนึง
แม่นครับ
เอ้ามันเป็นตาครับผู้เสียไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกมันละครับ ง่วหนังหนาดีตัวนี้หนอกตั้งโจโก้สีเหลืองจึงคืนครับหลังโอ้หลังกวางดีเนาะ
ครับผม
ช่วงไรนี่ก็ถือว่าใส่ได้ดีครับเด้อกวางดีหนังหนาครับ
ครับผม 5,500ครับ
25,500ต่อรองไหนส่งฟรีครับทั่วภาคอีสานด้วยครับเด้อ
แม่นครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางส่งให้คือกันแต่ว่าเฮาก็สิขอค่ารถน
ครับ ครับก็ซอยค่ารถกันครับโทรมาคุยกัน
ำซอยค่ารถกันแค่ฟรีกันอยู่ภาคอีสานบ่ไกลกันเนาะ
ครับผม ครับส่วนจังหวัดที่มีเขตติดต่อกับอีสานก็ย้วนๆก็มีครับผม <laughs> ก็ฟรีได้ครับผม
แถวลมสักเพชรบูรณ์นี่ก็ยังฟรีได้อยู่
เรื่องฟรีคือเก่า
พุ่นน่ะพี่น้องสาแก้วทั้งพี่เนาะ
ครับแม่นครับ
เพชรบูรณ์นี่โอ้ถือว่าสระบุรีมื้อนี้เนาะ
ครับแม่นครับ
ติดอีสานนี่ด้วยครับบ่ไกลจากอีสานจนเกินไป
ครับ
แน่โนส่งให้ฟรีคือกันครับ
ครับผม
น้ำล่างดีครับนี่คือเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับว่าเบิ่งเบอร์ที่สองตัวนี้ก็หนาดีด้วยครับนี่
ตัวนี้เป็นงัวคอกเดียวกันกับเบอร์หนึ่งครับผม
อ๋อตัวนี้เบอร์สองเ
เป็นพี่สาวของตัวแรกครับผม
ป็นพี่สาวของเบอร์หนึ่ง
ครับ
เบอร์ที่สองออกสีนวลๆเนาะ
สีนวลๆแต่ว่าหนังหนา
หนังหนาคือกัน
หนังหนาไงครับ
คอกเดียวกันน่าจะคนละพออยู่ในเนาะ
คนละพอครับ คนละพอ
พอเดียวกันโน่นาตูนนู่นงามตัวนี้แม่พี่น้องข้อย่นๆเลยตัวนี้ท้องบ่ครับ
ตัวนี้ท้อง9 เดือนเมื่อนี้ละ
ปื๊ดพี่น้อง
9 เดือนพอดี
9 เดือนมานี่
ครับ
อันเพิ่นเขียนไว้มือใดล่ะมือออกเพิ่นน่ะมือคลอดน่ะ
คือครบ9 เดือนวันที่15กาสีไล่ไปอีก7 มื้อเนาะ7 ถึง 14 วัน ครับผม
โอ้ ได้ไปพร้อมกินน่องเลยเนาะ
แม่นครับคือ ซื้อไปนี่ก็คือ ไว้ทาลูกทาหลานเลยผู้ใดมากินน้องงัว
รุ่นเลย โอ
ลูกหลานมาจากกรุงเทพมักน้องงัวว่าสันซื้อไปไว้
้ ราคาได้ครับเบอร์สอง
เบอร์นี่32ครับ
32,000
เป็นสาวท้องแรกนะครับ
สาวท้องแรก
ครับผม
ช่วงท้ายนี่สูงหลายปานใดครับ
ชน104
มีชนละซีเนาะ
ครับชน104 ครับ
พี่น้องบริวัตเด้อครับกะ
กะ
ชนละซีเอา140บวกลบเนาะ
140 บวกลบ ครับผม
โค่นหางใหญ่เปเลียดครับเครื่องแดงนมดี
ครับผม
คอขาตัวนี้ก็ขึ้นชื่อว่า ประเภทงัวดูกหมูอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับแมนครับลูกหมู
เพราะเพิ่นหนานมนี่งามได้พี่น้องนมงาม
แมนสิเอาคือนมคือติดกันเถอะบัดเมื่อสิออก
เฮ้ย มันบีบเข้าหากันติ
บีบเข้าหากันไหม
คือน้ำนมมันน้ำนมมันคัดเด้มันสร้างน้ำนมเด้
ตามตำราบ่ ครับ
มันก็เลยเฮ็ดให้เต้านมมันใหญ่
ครับ
ปลายนมก็เลยคัดบีบเข้าหากัน
ครับ
นี่ครับสร้างมันแล้วโอ้ย9 เดือนแล้วเนาะ
9 เดือน
หน้าหนามากนี่ต้มนองงัวนี่บ้าเขาทา
ครับ
ราคาได้ก็ครับลืม
32ครับ
32,000เด้อครับเด้อเบอร์ที่2เนาะ
เบอร์ที่2ต่อรองได้ครับคันนี้ยกไปเป็นทั้งเอื้อยทั้งน่องก็ได้ครับลดให้พิเศษครับนี่
ขั้นเอาเทิงเบอร์1เทิงเบอร์2นี่
ครับผม
เบอร์1นั่นพร้อมผสมสีแดงงามเด้อครับเบอร์1สิบอกให้
แมน ครับ
งามงาม เบอร์2ท้อง9 เดือนนี่
ครับ
เอาไปพร้อมกันนี่ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายครับ
นี่ครับพี่น้องต่อได้หลาย ผู้เห็นของไม้ฟ้าไม้ด้วยครับเด้อฝากครับ ครับพี่น้องครับบัดนี้เบอร์ที่3ใหญ่นี่ครับเบอร์ที่3
เบอร์3ครับ
สูงนี่น่าจะ150เห็นบ่ครับ
150ครับผม
เบอร์3เนาะ
ครับ
ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ท้อง CY133 ครับ
จักเดือนครับ
8 เดือนกว่าสิเข้า9 เดือนครับตัวนี้
โอ้มื้อนี้เจอแต่
มีแต่รุ่นจากใกล้กินน่องนี่ครับมื้อนี้
มีแต่ท้องกำลังไงเลยครับเด้อแม่นี่สูง150เห็นแน่นอนครับ
ครับผม
ท้องนี่ กับอัน
CY133
CY133 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นมนี่เห็นอยู่ดีครับ
ครับ
อันลูกในท้องเพิ่นเป็นจังใดครับตุ่มตัวใดครับ
ลูกพานลูกมา2ตัวครับตัวต่อไปก็น่าจะเป็นตัวที่3ครับผม
นี่ครับ ก็ถือว่าหนังดีได้เนาะ
แม่นครับสดดีหนังดีอยู่
ได้สดดีได้หนังดีครับได้ บรรทายสูงเด้อครับเครื่องอม นมนี่บ่มีติงเด้อพี่น้องเล็บนี่ก็ดี
ครับนมทอกันทุกหัวเลยนมงามดี
น้ำเต้นน้ำล่างเห็นครับ ว่าลูกสองกับบ่น่าเกลียดเนาะ
แม่นครับ
คันผมมักว่าลูกสองกับว่าได้
ผู้มักว่าก็สิว่าอย่างนั้น
ลูกสองได้แต่ว่าลูกสามเลยพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับเอาตามความเป็นจริงนะครับ
ตามความเป็นจริงเพราะว่า
นั่นๆลูกมันเห็นปะ
โอ้เนี่ยด้านขวาเนี่ย
แม่นสิออกเลย
โอ้นี่พี่น้องเห็นบ่
คือ 8เดือน
ดิงตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเลยนั่น
ครับ นี่พี่น้องผู้ใดเลี้ยงงัวนะครับด้วยคันมันดิ้นคันมันถีบสวงแมงสิแล้วคือ8 เดือนกว่าครับ
8 เดือนกว่า
ครับ คัน7 เดือนบ่ดิ้นครับ
คัน8 เดือนกว่าถีบสวงเนาะ
แม่นครับ
ส่วนสีด้านมันถีบด้านขวาด้านซ้ายครับปกติ
อ๋อมันก็ สู้ด้านครับแล้วแต่จังหวะมันครับ
แม่นบ่ อ๋อ แจ็คแล้วราคาว่าด้านขวาเป็นตัวผู้ด้านแม่ด้านซ้ายเป็นตัวแม่นะ
อืมครับมัน
คันด้านซ้ายทั้งนี้ด้านซ้ายทั้งนี้มันสิเป็นหัวสิอวยแบบนี้ ถ้าอย่างสิเป็นตีนยันอวย
ครับเอาพี่น้อง8 เดือนครับเพราะว่าลูกยันทองเอาเด้อครับเด้อ
แม่นครับ8 เดือนกว่าแล้ว
อันนี้บ่ต้องไปอัลตราซาวด์ครับใส่สายตา
<laughs> ครับ
ใส่สายตาเฮาเบิ่งก็ได้ครับนี่แม่บักไงเป็นรุ่นเอาลูกเนาะ
ครับผม ครับผม เอาโครงสร้าง
ในราคาอีกทีนึงครับ
ราคา 34,500 ครับผม
34,500
ครับใส่ 150เลยพี่น้อง
นี่ ไม่34,500ประเภทลูกยันทองครับ
ครับ
<laughs> ใหญ่ๆกันเลยเหรอครับพี่น้อง150เห็นแน่นอน
ครับผม
นี่ครับนมดีอ่างดี
ครับโทรมาคุยมาต่อครับพี่น้องมันส่งบ่ไกลกันสิ30กว่าแน่นี่ล่ะมันบ่นั่นดอก
ต่อรองไหนเนาะ
ครับต่อรองได้ครับผม
นี่คือเบอร์ที่3เนาะ
แม่นครับ
เบอร์ที่4ครับพี่น้องครับ เป็นงัวทองบ่ครับตัวนี้
ท้อง8 เดือนกว่าครับตัวนี้
โอ้พี่น้องมันนี่มีเลียใจเถอะ เป็นตาอยากได้เถอะ
บางนั้นนมเริ่มไข่แล้วเด้นั่น
เบอร์ที่4ท้อง8 เดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้บามันแดงครับผม
ทับบามันแดง
ครับ
ความสูงแม่เพิ่นครับ
135ครับ
สูง
130ถึง135
130ถึง135ด้วยครับเด้อ
เอา135บวกลบเนาะ
เอาไว้ทะลุนมึงลูกเพิ่นเป็นงัวโพนใหญ่ดิเนาะ
แม่นครับ
ห้วยบ่แม่นที่ลูกแฝดบ่คือท้องออกทั้งข้างหัวทั้ง
แม่ บ่แน่แล้วครับ
ข้างซ้าย
ช่วงนี้งัวออกลูกแฝดหลายดิ
โอ้ เห็นเรื่อยเลยติ
ครับเห็นเรื่อยครับ
อ่ะพี่น้องครับนี่ ราคาครับ
ตัวนี้ เบอร์4นะครับ เปิดไว้26ครับ
26,000
26,000เอาครับ
แม่26,000ต่อรองได้
ตัวรองได้อีกครับ
ของแก่ๆ
จองแก่ๆครับ
แต่ว่าบัดนี้มาเบิ่งตำหนิเพิ่นเด้อครับเด้อ ตำหนิเพิ่นคือหูครับนี่หูด้านขวา
หูแวง หูซอย
หูด้านซ้ายครับ น่าจะเป็นห้อยเขาเย็บเนาะห้อยเขาแท่งหูเนาะ
แม่นครับเขาตีเบอร์ไหมครับ
เขาตีเบอร์
ครับ
บัดนี้มันสิ แม่นไปคนไปดึงขาดจังได๋บุนี่
แม่นครับ
จันแต่ว่าก็เป็นแผลเศร้าหรอกครับ
มันเศร้าแล้วครับตะโดนแล้วล่ะ
บัดนี้ด้านขวาครับด้านขวาก็บากๆจักหน่อยเนาะ
ครับ
นี่ครับโอ้แม่นี่มีตำหนิอยู่แค่หูเนาะ
แค่หูครับ
แม่นี่มีตำหนิอยู่แค่หูนะครับเด้อ
ครับ
เบิ่งทรงเพิ่นนี่ก็เป็นตาให้ลูกงามเด้เนาะ
แม่นครับเพิ่นหู้ครับแม่นออกลูกมาก็เฮ็ดง่ายกันง่วงหู้แม่นครับ
โอ้นิสัยดีเนาะ เป็นงัวอ่างลูกหมูอีกตัวนึงเด้เนาะ
ลูกหมูครับ
โอ้ท้องใหญ่เท่าตัวนี้มันลูกแฝดบ่บัดนี้แม่
ครับ
ท้องคือใหญ่เท่าถือ ว่าเป็นลูกแฝดเห็นแม่เนาะ
ครับเพิ่น
นี่เป็นลูกแฝดลูกแม่งามๆนี่
ลูก เห็นบ่
พูดนะ
เห็นไหม
อันนี้นี่ลูกก็ดิ้นแล้วบ่
ดีนะแม่ดี
โอ้พ่อลูกดิ้น2ตัวนี่เด้อครับเด้อ บ่ต้องให้หมอมาเอ็กซเรย์ครับพี่น้องใส่สายตาเอ็กซเรย์เลย
ครับ นั่นนั่นนั่น นั่นทีมด้านนั้น
โอ
นั่น
้ เขาทามานี่
ตึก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 แล้ว
ตีกันมันดีดมันแฝดอีหลี
ฮะ อ๋อพี่นี่ก็มี
เอ้าท่านี่ก็ดิ้นเอ้า
อันนี้นี่ เอาทางนี้ก็ดี
แม่นี่นาค้นหาดิครับเนี่ยนาสัมผัสนาค้นหาดิ
เอาดีนสองทางเลย
ทางนี้ด้านซ้ายก็ดิ้น
นั่นนั่น
คือมันสินอนขวางเหรอ
จังว่าครับ
ด้านซ้ายก็ดิ้นด้านขวาก็ดิ้นนี่พี่น้อง เอ้า
เอา
มีรุ่นแฝดแล้วเนาะ
ครับผม
ท่านบ่แฝดก็สิตัวใหญ่เติบเนาะ
แม่นครับ
มันลูกมันสิขวางอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
มันขวางมันก็สิอวยแม่นบ่
สิไว้สิแต่สิออกแล้วบัดนี้
โอ้มีแต่สิออกเด้อพี่น้อง รุ่นกินน้องครับโอ้ขอท่ามื้อนี้ เบอร์ที่ 5แม่นี่ออกสีมุมๆเนี่ยบาทนี่พี่น้อง
ครับ ครับมุมบักตาลบาดนี่ มุมมาละ
มีดำหลายเนาะดำติดว่าทางข้างทาง
ครับ
หน้า ตัวนี้ท้องกักเดือนก็พอได้ครับ
มุมดำ ตัวนี้ท้องฮุตตัน4 เดือนกว่าครับผม
โอ้ ท้องหัวตัน4 เดือนกว่า ความสูงครับแม่นี่
ตัวนี้140ครับ
แม่นี่มีเห็น140เนาะ
ครับ
ลูกในท้องเพิ่นลูกตัวที่ใดครับ
ตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2เด้อครับเด้อแม่นี่ลูกในท้องกับหัวตันเนาะ
ครับลูกตัวแรกเพิ่นกับตัวผู้ครับ
ท้อง
แยกออกมานมกำลังไข่
ลูกตัวแรกเป็นลูกตัวผู้
ครับหนาดีอยู่
ความสูงท้ายสูงหลายมาเลยครับนี่
140ครับผม
140เห็นพี่น้อง
ครับ140 บวกลบไปนี่ละ
นี่คือการรับประกันความสูงเนาะ
ครับผม
ราคาครับ
เบอร์หาได้เนาะ
ครับเบอร์5
27,500ครับผม
27,500ครับ
ครับผม
นี่พี่น้อง ลูกตัวเมียแท้ๆครับเพราะว่าลูกตัวแรกมันเป็นตัวผู้แล้วเนาะ
แม่นครับมีโอกาสสลับ
มีโอกาสหลายครับ 90% พุ่นละ
ครับ
นี่ครับเพราะว่าเพิ่นให้สลับกันอยู่แล้วล่ะปกติเนาะ
ครับ
นี่ ขอบตาขอบหูดำตำนี้นมงามเด้อครับเด้อตัวนี้นมงามครับนี่
ครับผม
เล็บก็ถือว่าใช้ได้เนาะดี
ครับ นี่ครับพี่น้องผู้เลี้ยงงัวใหม่ก็หาเอาอันดับแรกคือให้ฮู้ครับคันบ่ฮู้พี่น้องสิเปิดเลยเลี้ยงงัวสิบ่เอาเลยมันเถาะ
สิเบื่อกันเลี้ยงงัว
สิเบื่อกันเลี้ยงงัวเลยครับหาเอาคุ้นๆจับได้บายได้จังซี่ครับซะก่อน
ก็จับง่ายบายง่ายครับแต่อยากเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
จูงกินหญ้า รูปเล่นมีความสุขคือกันครับ มีหมู่ถือว่าเอาไปเป็นหมู่เนาะ
เอาเป็นหมู่ครับ
ผู้ลางคนเฒ่ามาแล้วอยู่ผู้เดียวเด้
จักสิเว้ากับไผ
ลูกเจ้าก็หนีหมด
ครับ
เอางัวเอาหมาเลยเป็นหมู่พี่น้อง
แต่ว่าดีอย่างเด้เว้าหนึ่งมันบ่เถียง
แม่นแม่นแม่นมันก็กินหญ้าเขาเห็นมันกินหญ้าเขาก็มีความสุข
ครับ แม่นครับ
ครับแม่นเห็นมันท้องบ่เนี่ยโอ้
<laughs> ครับ
ได้น้องได้ลูกมากก็ดีครับบัดนี้
ครับผม
เบอร์ต่อไปครับเบอร์ที่6เนาะ
แม่นครับ
เบอร์ที่6เบอร์ที่6นี่ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับเบอร์นี่ติดโบสหลาย ตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้อง5 เดือนกับฮิวโก้ครับผม
โอ้ ท้อง5 เดือนเนาะ
ครับ
กับเพียวโกเครื่องดำด้วยครับบัดนี้แม่นี่
ตัวนี้โบดดีตัวนี้
โอ้ติดโบสดีนมเนิ่มดีด้วยครับเด้อขาหน้าขาดำเต็ม
งัวก็อ้วนอ้วนดี <laughs> งัวอ้วนดี
โคนจักหน่อยเนาะ
ครับงัวโพนดี
ความสูงหลายมันเลยครับนี่
มี135ครับประมาณนี้ละ
135ลูกได้ท้องตัวใดเพิ่นนอ
น่าจะลูก3ครับในท้อง
น่าจะลูกตัวที่ 3ราคาครับ
ครับ 26,500ครับ
โอ้ราคางามแท้เนาะ
ครับ
26,500พี่น้อง
ครับ
ถือว่าราคาดีราคางามดีครับนี่ นี่ครับ26,500โบดหลายครับพี่น้องตัวนี้โบดหลาย นี่ครับเป็นงัวเหลี่ยมโตเขาทาด้วยครับเด้อ20,000กว่าๆครับ สวยสวยสวยครับ เป็นตาเลี้ยง
ครับผม
เบอร์ที่7กินหนาดีแถมเบอร์นี้ไหม
ครับตัวนี้เล่มหญ้าเก่งครับ
โอ้ ยเรื่องพี่น้องหญ้าเหียน
ตัวนี้ได้ความสูงนี่ตัวนี้สูง143เลยตัวนี้
ตัวนี้สูง143
ครับ
ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้อง4 เดือนครับเลดบ่อยครับ
โอ้เจ้าเลดบอย
เลดบ่อยโบดดีสำดิน
ท้ อง4 เดือนโอ้เครื่องดำดีตัวเนี้ย
เครื่องดำหูดำหมดแล้ว
ใบหูกระดำหลายข้อไล่หน่อยๆเนาะ
ครับพิษตะข้อแรงหน่อย
โอ้ข้อไล่หน่อยนี่แหละครับสายพันธุ์มาดีได้ข้อไล่นี่ครับนี่
ครับ
มาสายดีเติบอยู่ นะครับดำเต็มนมนี่น้อยเนาะ
ครับ
ลูกที่ใดครับในท้องนี่
ลูกสองนี่ละครับ
ประมาณลูกสองเนาะ
ครับ
เครื่องดำๆครับพี่น้องตัวนี้ดำหลายๆครับนี่คอเล็บขาก็ดีบือเรื่องเห็น ย้อนอ่อนโตนครับ เบอร์ที่7ราคาครับ
26,500ครับ
26,500
ครับ
นี่พี่น้องเป็นตา
<laughs>
ราคา 20,000 กว่าๆนี่เนาะ
ครับ
ตะกี้มีเงิน 30,000 จ้างกับบ่ได้งัวเลี้ยงเด้อพี่น้อง
มีเงิน30,000กว่ายังบ่ทันได้งัวทองอยู่ตะกี้
นี่ยังพันได้งัวทองอยู่เดี๋ยวนี้ 20,000 กว่าได้งัวทองแล้ว
ครับ
แล้วก็บ่แม่นตัวห้างสำเด้
แม่นครับ
ตัวดีเติบ
ตัวพ่อเลี้ยงกันล่ะ
ตัวพ่อเลี้ยงตัวดีเติบแล้วสมกับ 20,000 แล้วเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับกินหญ้าดีดีไหมนี่ครับนี่ เลี่ยมหญ้างบงบงบดีดีพี่น้องตาอยากได้ไปเลี้ยงอยู่ ในราคา 20,000 เท่าไหร่ก็ครับ
26,500ครับ
นี่ไหม 26,500 ต่อได้ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
ทุกภาคส่งให้หมดครับต่างประเทศก็ส่งให้เด้อพี่น้องเด้อ ประเทศเพื่อนบ้านเฮาก็ส่งให้คือกันครับ
ครับผม
นี่ เบอร์ที่8อันนี้ก็โค้งไงเด้อตัวนี้พี่น้อง
แม่นตัวนี้สูง143ครับตัวนี้
เบอร์ที่8นี่ความสูง143ครับเห็นบันท้ายงามๆครับนี่โค้งหาโค้นหางครับนี่ โค้นหางใหญ่เด้อครับเด้อโค้นหางใหญ่ ตัวนี้ท้องกับพ่อได้จักเดือนครับ
ท้องสติงเล5 เดือนครับ
ท้องกับสติงเล่อายุท้องอยู่5 เดือนอายุครรภ์
ครับ
ลูกในท้องเท่าใดเนาะเบอร์ตัวใดเนาะลูกในท้อง
2 3ไปนี่แหละครับ
บ่2กับ 3นี่ครับเด้อ
ครับ น่าจะเป็น3พุ่นละผมว่า
ปากใหญ่ดีนะเนาะ
ครับปากง่ายดี
นึกว่าปากใหญ่ๆเด้อครับเด้อนี่เขากลมๆโง่ขึ้น สูงกับ140เห็นเนาะ
ครับ
140 145อยู่บ่
143ครับผมวัดตัวนี้วัดอยู่
โอ้วัดอยู่
ว่าตัวนี้วัดอยู่
143บ่ครับ
143นี่แหละสูสีบวกลบกับว่าหลายดอก
เอา นมนี่บ่มีติงเด้อไฟหางอูรัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ไฟหางดีนมดี ในราคาได้ครับ
28,500ครับ ครับ
28,500นี่ครับ ถ้าเป็นรุ่นเอาลูกรถเนาะว่าเพศเป็นเพศแม่หรือเพศผู้
ครับ ครับผม
เรื่องทองรับประกันให้แน่นอนครับ
ครับได้สีได้ท้อง
เลี้ยงงอกเลี้ยงเงินก็ไปเก็บเอาอยู่หน้าบ้าน
แม่นครับ
นี่ครับ
เลี้ยงดีๆเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นนี่โอ้ยมัน <laughs> งัวพ่อเลี้ยงครับเนาะ
เป็นตาตัวนี้หนาๆเติบอยู่โครงสร้างไงดี
ครับ
มื่อนี้ท้องกันดีๆสุดตัวเลยเนาะ
แม่นครับงัวชุดนี้พ่อเลี้ยงหมดสุดตัวเลยในอันนี้บ่ได้ว่าเรื่องขายได้บ่เรื่องความรู้สึกเจ้าของไหม
ท้อง บ่ว่าเป็นตาอยากเลี้ยง
แม่นครับ
ผู้ที่หาไปเลี้ยงผู้เบิ่งอยู่เนาะก็เป็นตาอยากได้เนาะ
แม่นครับ
โตกับบ่ขี้ไล่ ราคาก็มันราคาพอฟัง
ครับราคาก็พอฟัง
อันตัวนี้ราคาใดก็ครับเนี่ย
28,500 ครับ
นั่นไหมพี่น้อง
ยังบ่ทันมองเอา
20,000มาถึง 30,000 ไหม
บ่ทันแม่นมองเอาสำเร็จยังต่อได้อีก
ยังบ่ทันแม่นมองเอาซ้ำไหม
ครับ
28,500ยังต่อได้อีก โอ้หมอไปทีละ หลายตัว
ครับ
2 3 ตัว 4 5 ตัวนี่ต่อได้หลายเลยเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาลดต้นทุนการส่ง
แม่นครับเฮาได้ไปนำกัน
มันสิต่อได้หลายเด้พี่น้อง
ครับ
คันเฮาเอาทีหลายเนาะคันผู้เงินบ่หลายเฮาก็เอาทีละตัวนี่ล่ะนี่
ครับ
ตัวเดียวนี่ก็โอ้ เลี้ยงไว้ท่อมไว้อีกจัก10 20 ปีบ่โธ่เศรษฐีงัวพุ่นตัว
ว้าย
<laughs> บ่ขายอีกเทื่อเนาะ
แม่นครับ
ครับ พาเบิ่งโตต่อไปครับ ครับบัดนี้เบอร์ที่9
ครับ
โอ้ไม่นี่โบดหลายเด้อพี่น้องบัด
โบดเต็มสวยหนังตันดูกหมูได้สุแนว
มี สีแดงเข้มๆเลย
ครับ
ต้องนำเบิง
พิษตะลึงหน่อยพด
โอ้ลึงกระชับ
ครับเรื่องกระชับ
หน้าดำเต็ม
ครับ
ขอบหูดำหน้าขาดำสุดเลย
นมมีตุ่มจักหน่อยครับนมมีติ่งนิดนึง
นมมีติงติปิ
ติปิหน่อยๆเครื่องกระดำดี
โอ้เครื่องไหม เครื่องดำล่ามแบบนี้นี่ไทยลูกนี่ อ่อนซ้อนขนาดนี้นี่
สีกระสด สาวทองแรกอีกต่างหาก
เป็นงัวสาวทองแรกครับพี่น้องท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ท้องมาทาดอ6 เดือนครับ
นี่ ท้องมาทาดออยู่ท้องประกันไว้อยู่ที่6 เดือน
ครับ
พี่น้องได้ไปรุ่นแค่เพศครับความสูงครับ
ตัวนี้140บวกเนาะตี 140ครับ
สูงอยู่140บวก เห็นครับแน่นอนเลยดึงตลับเมตรเห็นแน่นอนครับ140บวกพี่น้องราคาครับ
33ครับตัวนี้
33,000
ครับ
เอาครับขยับขึ้นมาราคา
ตามความงาม
เนื่องจากคนโตใหญ่ขึ้นมา
ครับ
งามขึ้นมา
ครับ
นี่ครับได้สดพร้อม ก็ถือว่านิสัยดีเติบเนาะทำนี่เนาะ
แม่นครับ
พุ่นน่ะพี่น้อง 33,000
โอ้วัวเขาก็มาบายได้ป่านนี้มันก็ดีครับ
ขนาดงัวมาที่อื่นเนาะ
ว่าทางอื่น
เฮามาบายได้ซ้ำนี่ก็คันถ้าเป็นงัวเฮาก็
ห้วย มันก็แซงสิลึงคักตัวเนาะ
บ่เกิน 30,000เนาะ
แม่นครับ
ว่าตะลูปเพิ่นเนี่ยล่ะ
แม่น
เบียบผูกไว้บ่ไปเคียนจากเทียมแทงแค่เด้
แนวสามมือไปผูกไว้สิมองเดียว <laughs> บ่ลึงเฮาเด้
ตื่นหมาตื่นนกตื่นแมวอยู่เทียมแล้ว
ครับ
คนต้องบายซุมือครับพี่น้องอยากให้งัวคุณงัวเชื่อง
ครับ
นอกตั้งโจโก้เด้
แม่นครับ
คุณนะครับพี่น้องตัวนี้นอกตั้งครับ
หลังกับเปดี
หลังก็คุยดำเป็นตัวนี้ไหม
แม่นครับ
มีคุยดำๆนิดๆน้อยๆนะครับนะ เอาหางงามหางงามครับตัวนี้เป็นงัวหางงามด้วยครับเด้อ เบอร์ที่10หนังหนาๆสีนวลๆเด้อครับบาน เป็นงัวสีนวลๆหนังหนาๆตัวนี้ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ท้อง5 เดือนกับพริกแดงครับตัวนี้
ตัวนี้ท้อง5 เดือนกับพริกแดงความสูงครับ
135ครับ
สูงอยู่ 135ลูกนี้ท้องตัวที่
ครับ ตัวที่2เนาะ
ลูกนี้ท้องตัวที่ 2หนังหนาดี
ครับ ครับ
เปิดราคาไปแล้วเลยครับ
27,500ครับ
27,500เด้อครับเด้อบาดนี้ เบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นครับ หน้าก็ถือว่าได้สดแล้วครับแม่นี่พูดอะ กะนิสัยคุณเชื่องดี เบื้องด้านทางนี้เนาะครับคอขาเล็บบ่มีติ่งครับ นมก็บ่เห็นตอกเห็นติ่งเล็บก็บ่เห็นซี่บ่เห็นเพ่งบ่เห็นบาด ความสูงเท่าไหร่ก็ครับนี่
135ครับ
35เครื่องอมๆแดงๆนี่ครับนี่ นมดีๆนี่คอ
ไปย่างกันไอ้ลากะคุ้นคักโพดได้นี่มันก็ได้
แม่นี่ถือว่าหนังหนาเด้อพี่น้องนี่
แม่นครับ
นึกว่าหนังหนาดีเติบ
หนังหนาพุ่มดี
หนังหนาๆพุ่มๆ ห่อนยากเด้หมูหนังหนานี่เนาะ
แม่นครับ
พุ่นน่ะเบิ่งยางโอ้ยางดีตัวเนี่ยพุ่นน่ะ
อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย
ยึบ เป็นตายลูกงามอยู่ดอกพี่น้องนี่ นี่ครับหนังหนาหนังหนา นิสัยกะถือว่าดี
ครับ
บ่ตื่นบ่ท่วงครับนี่บ่พะวอเพแว น้ำลางเงาอาลาดเนาะ
ครับ
ครับ ในราคา
27,500ครับ
27,500นึงแม่พี่น้องนี่แม่ นี่แม่ โอ้หนาลุ่นตึดดีเพิ่นแม่นี่เว้ย
แม่นครับ
ครับเบอร์สุดท้ายครับเบอร์11เนาะ
เบอร์11ครับวันนี้
ครับเบอร์สุดท้ายแม่หัวโล้นธรรมชาติ
ครับครับอันซื้อ2ได้3บัดนี้
ซื้อ2ได้3เป็นงัวแม่ลูกเด้อครับเด้อ ซื้อ2ได้3เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ครับ
ลูกนาดีตัวนี้ไหม
ลูกงามอยู่ได้ลูกหนังข้อหลายอย่างนี้
ลูกตัวนี้ลูกพ่อได้ครับ
น่าจะบ่มีใบครับผม
บ่มีใบลูกในท้องเด้จักท้องจักเดือน
ลูกในท้อง3เดือนจะเข้า4เดือน กับ CY 160ไหมครับ
ท้องกับ CY 160 3สิเข้า4เดือนท้องเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่2ในท้องเนาะ
แม่นครับเป็นงวดลูกแรกลูก2ในท้อง
เอาพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ซื้อ2ได้3นี่ งัวมีนี่งามเด้อครับทรงงาม
ทรงงาม
บัดนี้สูงเด้ครับแม่เพิ่น
โอ้ย143หา145พุ่นละ
สูงอยู่กาไปทำนี่เนาะ
ครับประมาณนี้
มี143 45ประมาณนี้ครับพี่น้อง คอขานมเป็นไดนม นมมีติงเนาะ
นมมีติงครับผม
นี่นมมีติงก็สองข้างเด้ครับเด้อ
ครับ
ข้างซ้ายก็มีข้างขวาก็มี
ครับผม
ไฟหางถือว่าสวยลำหางพอดีเครื่องอม
ครับ
ลูกเพิ่นจะเครื่องอมเพื่อกัน
ครับแต่ว่าแดง
แต่ว่าลูกสีแดงเนี่ยพี่น้องบัด ลูกได้จักเดือนแล้วครับลูกอะ
ลูกประมาณ6เดือนแล้วครับ6เดือนกว่าแล้วล่ะ
ลูกว่า6เดือนกว่าอ้าวพี่น้องครับบัดเนี่ย ซื้อ2ได้3ครับ เปิดได้ราคาหลายเลยครับ
เปิด45ครับคู่นี้
45,000
ครับผม
ได้3ตัวแน่นอนครับ
3ตัวแน่นอนครับประกันท้อง
แม่ ลูกลูกแม่ด้วยครับเด้อ
ครับ
ลูกตัวนี้ลูกแรกเพิ่น
ครับ
นี่ครับ พี่น้องอยากได้ก็ทักมาโทรมา อยากขอภาพนิ่งภาพดีก็ ขอเพิ่มเติมได้อีกเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เบิ่งกันอยู่ทั้งหมด
11เบอร์ครับ
11เบอร์พี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้ท้องพี่น้อง ใกล้คลอดเกือบ
หลายเลย
สุดโต
แม่นครับมีแต่แก่ๆเลยท้อง
มีแต่ท้องแก่ๆกันเลยครับมื้อนี้ เบิ่งศพจังหวะดีคลิปนี้เนาะผู้สิเมาไปตั้งคอกตั้งฟาร์มใหม่กับเป็นตาเมาเอา
แม่นครับ
เพราะท้องใกล้คลอดทุกโต
ครับ
รุ่นกันบ่ดนเนาะ
ครับแม่นครับ
ท้ายคลิปพี่น้องมื้อนี้วันที่พี่น้องเบิ่งอยู่วันที่16เนาะ
ครับผม
เช้าวันที่16ครับก็ให้พี่น้องมันหมานด้วยครับเด้อ
ครับมันหมานเบิ่งคลิป
โชคดีโชคดี
ครับผมให้มันหมานทุกคน
เบิ่งคลิปแล้วก็ไป มื้อนี้มีเด็ดๆบอก อย่าลืมเด้อพี่น้อง 420
<laughs>
เอา420กับ25
ครับผม
เอาราคามันเดี๋ยวเนาะ
ครับผม
ราคาเบิ่งคลิปงวดแล้วก็ ไปลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
ครับผม
อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อครับว่าเจ้าของบ่รวย
ครับ คัน
ลองเบิ่ง
คันออกเลขบอกกันมาซื้องัวในเด้อติ
ถ้ากันถือกับมาซื้อว่าน้ำในนูนเนี่ย
<laughs> ครับ
ซื้อไปเลี้ยงไว้เนาะ
ครับซื้อไปเลี้ยงไว้
ดีก็เฮาสิเอาไปใส่แนวอื่นเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่ะเดินทางมาถ่ายๆแล้วครับ
ครับผมครับมักตัวใดก็โทรมาต่อรองราคาครับผมโทรมาหานายหนูคุยได้ครับผม
ครับ
ครับผมครับ
ครับพอกันคลิปไม่เชื่อต่อไปครับพี่น้องกินข้าวแซ่บนอนหลับเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
มื้อนี้ครับวันที่16ลำลำรวยๆครับ
ครับขอให้เรารวยๆถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคน
ที่1 ที่2ที่3ที่ 5 2ตัว3ตัว
ครับ ครับผม
ให้ถือเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
พอกันคลิปใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ